กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมฟาร์มงัวนะครับ เป็นงัวหลายสายพันธุ์นะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เป็น งัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้สีก็เป็นสีสนิมนะครับ เนื้อหนังดีครับ ตัวนี้มีใบนะครับ นี่นะครับ จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ตีเบอร์แล้ว โอเคฟาร์มบุรีรัมย์นะครับ ใครจำได้ก็สิชื่อว่าน้องหมูป่านะครับ ตัวนี้ สีก็ บ่ค่อยแดงนะครับ เป็นสีสนิมนะครับ เนื้อหนังดีครับ ตัวนี้ปีกว่าแล้วนะครับ นี่นะครับกำลังกินเฟียงอยู่ครับ ยามเช้าก็ให้กินหัวอาหารกับเฟียงนะครับ นี่นะครับ อีกตัวนะครับ เป็น งัวลูกผสมนะครับ ชาโลเล่นะครับ มันสิออกบราห์มันหลายกว่านะครับตัวนี้ อันนี้เลี้ยงรวมกันนะครับ มันก็อาจสิบ่อ้วนปานใดนะครับ นี่นะครับ คอก็ด่างๆนะครับตัวนี้ น้องพรรษา อันนี้อีกตัวครับก็เป็นบราห์มันชาโลเล่คือกันครับ พ่อพันธุ์ในฝูงครับ สีครีมนะครับ ตัวนี้เป็น งัวนะครับงัว F นะครับ น่าสิเป็น F1 นะครับ แม่ F1 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมลูก แม่บ่ค่อยงามครับ เพราะว่าให้ลูกกินนมมันก็จ่อยครับ แม่ โครงสร้างก็บ่ค่อย ปานใดนะครับ แต่ลูกออกมา รับรองว่างามครับ เดี๋ยวพาไปชมลูกนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นลูกแม่มังหันนะครับ ลูกเพิ่นนะครับ อันนี้ แค่2 เดือนนะครับ F2 นะครับ ยังบ่จดทะเบียนครับ ทายาทแจ็คพอต100 ล้านครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ น้องฟินนี่ครับ นี่นะครับก็ถือว่าโครงสร้างดีอยู่นะครับ สำหรับงัวบ่แม่นงัวเลือดร้อยก็สีนี่สุดยอดครับ แดงจนแสบตาครับ เปียครับ คอครับ ว่ามันเลือดร้อยครับผม ขายได้ราคาดีเลยครับแบบนี้ หลังเปเอฟเซฟครับ หลังแผ่นหลังใหญ่ นี่นะครับกำลังกินฟางครับ ก็ถือว่า เบิ่งครับเบิ่งหางครับ หาง ขนาดน้อยๆอยู่หางใหญ่มากครับ สีแดงจนแสบตาครับออกแดดแล้ว เนื้อหนังดีครับ นี่นะครับแม่เพิ่นครับตัวแดงๆ จ่อยๆอยู่หั่นล่ะครับ แต่ลูกออกมา ดีครับเพราะว่าแจ็คพอตนี่สีดีนะครับสีดีบ่ได้แต่งรูปนะครับ ตัวจริงก็สีดีนะครับ เคยไปเห็นที่งานประกวดงัวแล้วเบิ่งครับเนื้อหนังย่น สีดีครับตอนนี้ทาเขาแต่ตอน ออกมา2มื้อ3มื้อแล้วครับ เขาลอกแล้วนะครับทั้งสองข้างแล้ว ใครอยาก ได้ครีมศูนย์เขาก็ติดต่อได้นะครับ บ่ต้องไป หา จี้หา ขุดเขาให้มันทรมานนะครับ ทาตั้งแต่มื้อที่2นี่ เขาก็มีหัวโล้นเบิดแล้วนะครับคอกผมใช้ครีมศูนย์เขาเบิดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นวากิวนะครับ คอกผมนี่ เฮ็ดงัวเนื้อไว้จักหน่อยนะครับเพื่อ อนาคตนะครับ นี่นะครับวากิวนี่นะครับโอ้หนัง สุดยอด หาง หนังย่นสุดยอดครับผม อันนี้นะครับเป็น ชาโลเล่นะครับ กินฟางอยู่กับชาโลเล่ตัวเมียนะครับคอกผม15ตัวตัวเมียเบิดนะครับ อีกตัวก็ซื้อไว้แล้วครับเพิ่นทันเอามาส่งครับ ตะกี้ก็มี17ตัวครับขายไป2นี่นะครับชาโลเล่แม่เพิ่นก็ชาโลเล่ครับจ่อยจักหน่อยนะครับตัวใดให้ลูกดูดนมก็จ่อยจักหน่อย ครับแม่นี่งัวบราซิลครับตะกี้ เพิ่งแยกนมนะครับ ก็รู้สึกว่ามีเนื้อมีหนังตะกี้จ่อยกว่านี้ครับ แยกนมออกมาเนื้อหนังเริ่มมาแล้วครับ แยกได้บ่โดนครับพออาทิตย์ เนื้อหนังเริ่มดีกว่าเก่าครับ เดี๋ยวพาไปชมลูกเพิ่นนะครับลูก บราซิลนี่ให้ลูกจั่งใดนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่นะครับลูกเพิ่น เนื้อหนังครับเบิ่งครับ ความย่นแยกนมแล้วนะครับเพิ่งแยกนะครับ กะสิ ผอมลงนิดนึงนะครับเพราะว่าหย่านมแล้ว แม่เพิ่นก็โตมาหันครับให้ลูกก็ถือว่าสีออกมาแดงอยู่นะครับนิดนึงนะครับบ่ค่อยเข้มนะครับ เบิ่งครับขา ดากครับหาง โอ้สุดยอดครับ ถือว่าบราซิลนี่อันนี้เป็นทายาทแจ็คพอตนะครับ แจ็คพอต100 ล้านนะครับตัวนี้ แม่เพิ่นก็โตมาหันแล้วครับถือว่าให้พอแจ็คพอตนี่ข้อดีก็คือให้สีแดงดีทุกตัวนะครับ ถึงแม่สีขาวก็ลูกก็ให้สีแดงคือเก่าอาจสิบ่เข้มก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ดีครับเบิ่งคอครับ เนื้อหนังดีครับ อันนี้ประมาณ 6-7 เดือนนะครับตัวนี้ แยกนมแล้วนะครับแยกนมบ่พอปีเขาแยกเลยนะครับงัวเนี่ย 6-7 เดือนแยกครับตัวนี้เป็น งัวลูกกระทบนะครับ บราซิลอีกตัวนะครับสมัยนั้นฮิตบราซิลนะครับผมก็ใส่บราซิลมา แต่ตัวนี้ก็เป็น ผสมบราห์มันนะครับตัวนี้ TF1 ครับอีกข้างสิมีเบอร์นะครับ นี่นะครับแต่มันติดบราซิลมาอยู่นะครับ เบิ่งหูเบิ่งนั่นแล้วก็แต่ลูกขายไปได้ราคาดีนะครับ ขายได้ 6-7 หมื่นนะครับลูกเพิ่น นี่นะครับ TF แล้วนะครับ ให้ลูกดีครับตอนนี้กำลังท้อง เจ้ากาเลตอยู่นะครับ ท้อง K68 ครับผสม K68 ไว้ กาเลตนะครับ เดี๋ยวพาชมอีกตัวครับนี่นะครับตัวนี้เป็นแม่ตัวดำมังหันนะครับโอ้โหความอ้วนครับเบิ้งครับ งัว แบงกัดนะครับเบิ้งครับเนื้อหนังมังสา สุดยอดครับ อ้วนผลิตสายเนื้อไว้นะครับผมแนะนำว่าเฮ็ดเนื้อไว้จักหน่อยนะครับ เพื่ออนาคตนะครับ ข้างหน้านะครับ ลูกออกมาก็เป็นวากิวนะครับตัวนั้นครับ ลูกเพิ่นก็ ตัวที่เราถ่ายมาก่อน ผสมวากิวไว้อันนี้ก็ ผสมไว้คือกันครับใกล้ออกแล้วครับกำหนดคลอดเดือนนี้แหละครับ เบิ่งครับความอ้วน ลูกเพิ่นก็ผสมแล้วนะครับผสมนินจาไว้นะครับเบิ่งครับความอ้วน โหสุดยอดครับเฮ็ดสายเนื้อไว้ก็ดีนะครับเฮ็ด ฟาร์มนี่เล่นหลายสายพันธุ์นะครับ มีลูกกระทบบราซิลแหน่ เนื้อแหน่ชาโลเล่แหน่ นะครับแล้วก็เป็นพวกบราห์มันจั่งซี้แหละครับ บราห์มัน F2 นะครับ เลือดร้อยก็มีนะครับตัวนั้นนะครับ เลือดร้อยเพิ่นขายไปตัวหนึ่งแล้วนี่นะครับ ก็ถือว่าอ้วนอยู่นะครับงัวนี่ อ้วนอยู่นะครับ ถ้าเลี้ยงแยกคอกก็สิอ้วนกว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับงัวเลี้ยงส่ำนี้แหละครับบ่จำเป็นต้องอ้วนมาก เลี้ยงให้ระบบสืบพันธุ์ดีระบบ ร่างกายดีก็เลี้ยงส่ำนี้แหละครับให้มีกระดูกนิดนึงนะครับ เนี่ยเช่นตัวเนี่ยนะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โหสุดยอด ลูก HK อิหยังนี่แหละครับเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ จำบ่ได้นะครับ นี่นะครับสีสนิมสุดยอด เบิ่งครับหลังเปียบเสียบครับ <laughs> ตัวนี้ก็ขึ้นรอบนึงแล้วรอรอบสองนะครับค่อยทับ รอรอบสองครับ ซุมนี้ก็ขึ้นเบิดแล้วครับ รอรอบสองคือกันครับ มันยังบ่ใหญ่ปานใดครับคอกนี้ก็มีประมาณ12ตัวนะครับ12ตัวนะครับเดี๋ยวพาไปชมอีกคอกหนึ่งนะครับเป็นคอกของผมคือกันนะครับคอกทางพุ่นครับ มาฮอดคอกนี้นะครับ จะเป็นงัวเลือดร้อยนะครับสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาราคา 105,000 นะครับ แต่ขายลูกได้แล้วล่ะครับ ลูกขายไปตัวหนึ่ง100,000แล้วก็ อีกตัว50,000นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ชาโรเล่นะครับเพิ่นติดท้องมานำนะครับ ก็เลยเป็นชาโรเล่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกเพิ่นนะครับ ลูกเพิ่นอีกตัวนะครับ เป็นเลือดลอยนะครับ นี่นะครับ เลือดลอย สีเทาๆครับ พอเป็นงัวนอกครับ ตัวนี้ สุดยอด <laughs> อย่าเลียกล่องครับ ครับ ตัวนี้เลือดลอยนะครับ เขาก็มีเลือดลอยตัวนี้ก็เป็นแม่ตัวมังหันคือกันนะครับ แม่ตัวที่อยู่ในคอกมังหันน้องหมูป่านะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับ ตัวใด นี่นะครับ ให้ลูกกินนมก็ถือว่าอ้วนอยู่นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งท้อง นี่นะครับ ลูก ก็ถือว่า เป็นงัวเทานะครับ ลูกสีเทาๆนะครับ พอเพิ่นก็ออกเทาๆหลายๆนะ งัวนอกเนาะครับ เดี๋ยวพาชมอีกตัวนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ครับชมตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ สีแดงนะครับ แดงจัดนะครับ ตัวนี้ท้องเคม68นะครับ อีกตัวนะครับท้องเคม68แล้ว เลือดร้อยมีใบนะครับ ตัวนี้ จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับถือว่าดีอยู่นะครับ เลือดร้อย แดงนะครับ แดงดีนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาแต่น้อยๆพู้นแหละครับ คู่กับแม่จ้อยมั่งนะครับ แม่น้องฟินนี่นะครับ แม่จ้อยๆนะครับ ที่ว่าเป็น F1 นะครับ แต่คู่มันเป็นเลือดลอยนะครับ จดทะเบียนแล้วนะครับ มีใบ นะครับ ครับก็สิประมาณนี้นะครับฟาร์มผม ก็สิประมาณนี้นะครับ มีงัวทั้งหมด15ตัวนะครับ ตัวหนึ่งซื้อไว้แล้วนะครับ ท่านมาส่งนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ถ้ามักแบบใดก็ คอมเมนต์ได้นะครับ มักตัวใดก็ได้ นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปในเด้อครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.